ค่ะนี่เป็นปั๊ม submerse นะคะยี่ห้อ LEBENTO นะคะ รวมรุ่นนะคะ 750 วัตต์ของ LEBENTO รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้เราจะมีให้เลือกถึง 6 รุ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมีรุ่นบ่อ3 3 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวบ่อ4 3 ตัวนะคะ ตัวบ่อ3นะคะ ก็จะมีตัว head สูงสุดก็อยู่ที่ 120 เมตรนะคะ แต่ปริมาณน้ำจะได้อยู่ประมาณ 4 คิวนะคะ นั่นคือบ่อของลูกค้าน้ำน้อยนะคะ แต่ว่า head ลึกเยอะนะคะ ก็คือบ่อลึกนะคะ ตัวนี้ก็บ่อ3นะคะ จะเหมาะกับบ่อรุ่นเก่านะคะ ที่ว่าเจาะไว้แล้วส่วนใหญ่ก็จะเจาะเป็นบ่อ3นิ้วนะคะ หรือว่าบ่อ4ที่คดนะคะ หรืออาจจะเป็นคอคอดนะคะ ใช้ท่อฉลุเป็นตัว3นิ้วนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมี 3 รุ่นนะคะ รุ่นนี้ก็ถือบอกไปแล้วนะคะ 120 เมตรนะคะ สูงสุดนะคะ head ก็น้ำน้อยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรุ่นกลางนะคะ head 70 นะคะ 7 คิวนะคะปากนิ้วครึ่งตัวนี้ก็น้ำเยอะ แล้วก็น้ำก็กลางๆนะคะ head ก็กลางๆ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 10.5 คิว 38 นี่คือตัว head ค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าน้ำจะได้เยอะนะคะสำหรับบ่อตื้นนะคะ หรือว่าดูดสระก็ได้นะคะ บ่อ3ก็ดูดสระได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวบ่อ4นะคะสำหรับลูกค้าบ่อ4รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะเจาะเป็นบ่อ4นิ้วนะคะ สามารถใส่บ่อ4บ่อ5บ่อ6หรือว่าสระก็ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเริ่มที่รุ่น 5 คิวนะคะ 95 เมตร ตัวนี้ก็จะได้น้ำค่อนข้างน้อยหน่อย แต่ว่าเฮดจะเยอะนะคะสำหรับ บ่อลึกนะคะ หรือว่าน้ำน้อยนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็รุ่นกลางใช่ไหมขึ้นมานะคะก็จะเป็นรุ่น 11.560 นะคะ ปกติแล้วถ้าเทียบกับรุ่นเก่า รุ่นนี้ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ 11 คิว head 60 ปกติจะเป็น 6.5 นะคะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมนะคะ ก็จะได้น้ำเยอะขึ้นนะคะ อยู่ที่บ่อของลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ น้ำเยอะที่สุดในรุ่น 750 วัตต์นะคะ ปกติรุ่นเดิมจะอยู่ที่ 12 คิว แต่ตัวนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 15.5 เลยนะคะก็บ่อของลูกค้าน้ำดีก็แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับตัวอัดสปริงเกอร์นะคะ ดูดสระแล้วก็คือดูดตื้น แต่ว่าส่งอัดสปริงเกอร์ก็ใช้ได้งานได้ดีเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพบ่อแล้วก็พื้นที่ของลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถปรึกษาแล้วก็สอบถามทางร้านมังกรฟ้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ